เปิดร้านได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Supermarket Simulator นะฮะวันนี้บีมได้เปิดร้านแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสินค้าภายในร้านก่อนนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโซนขนมปังเค้กแล้วก็ธัญพืชลูกอมช็อกโกแลตต่างๆนะครับเป็นโซนขนมเนาะโซนนี้จะเป็นโซนเออเป็นเบียร์แล้วก็พวกขนมก๊อบแก๊บนะฮะแล้วก็แถมขนมปังกะเค้กจิ๋วๆนะครับผมตัวนี้ก็เป็นโซนพวกแป้งนะฮะมันบดสปาเกตตี้ข้าวนะครับไหนว่าแป้งอยู่ไหนแป้งอยู่นี่ <laughs> อันนี้สปาเกตตี้อ่ะพวกเส้นต่างๆแล้วก็ข้าวนะฮะอันนี้แป้งแล้วก็นม ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของหวานนะครับก็จะมีช็อกโกแลตน้ำผึ้งน้ำตาลทรายต่างๆน้ำตาลไอซิ่งเนาะโซนนี้ก็เป็นเบียร์อย่างเดียวเลยแล้วก็เครื่องดื่มแล้วกันอ่ะโซนนี้เครื่องดื่มนะครับตรงนี้เป็นโซนทำความสะอาดแล้วกันนะครับผมพวกน้ำยาล้างจานอะไรต่างๆเนาะแล้วก็นี้เป็นโซนของกินอาหารแช่แข็งแล้วกันพวกไข่พวกชีสนะฮะทูน่าแล้วก็เนี่ยอาหารแช่แข็งเต็มหมดเลยนะครับแซลมงแซลมอนสเต็กนะฮะผมก็ตอนนี้ลูกค้าทยอยเข้ามาในร้านแล้วนะครับพนักงานเติมสินค้าก็ทยอยเติมให้นะแล้วตรงนี้คือตู้อาหารแช่แข็งเช่นเดียวกันนะครับพวกปูอัดนะแล้วก็มีพิซซ่ามีไก่มีเฟรนช์ฟรายไอศครีมนะครับผมก็เลือกสรรก็ได้เลยนะครับคุณลูกค้าตรงนี้เป็นซอสนะครับพวกแบบกระปุกจิ๋วๆน้ำมันอะไรต่างๆนะครับพริกแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนกาแฟโซนชาโซนชาโซนชาเออเป็นพวกผงๆนะก็อยู่ตรงนี้กันนะครับแคชเชียร์ในร้านของบีมนั้นตอนนี้มีอยู่สี่ที่ด้วยกันนะฮะและบีมก็จะช่วยน้องพนักงานคิดเงินนะครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานะครับที่จะขยับขยายแล้วก็เติบโตไปในอนาคตนะครับตอนนี้เราก็ยืนรอยังไม่มีใครมาคิดเงินกับเรานะครับเพราะว่าตอนนี้เที่ยงครึ่งอยู่นะครับลูกค้ายังไม่ค่อยพลุ่งพล่านเดี๋ยวตอนเย็นๆหนูจะเยอะอ่ะตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าเลยเราก็จัดการความเรียบร้อยนะครับเดินดูภายในร้านก่อนนะครับว่ามีอะไรที่ลูกค้าเขาต้องการไหมสวัสดีครับคุณลุงเป็นไงบ้างครับวันนี้ผมจัดร้านใหม่ก็สวยงามขึ้นไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวนะลูกค้ารอจ่ายเงินมาแล้วครับคุณลุงอ่าได้คิดเงินแล้วโอ้โหมากิ๊ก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 ซื้อเยอะเหมือนกันนะครับคุณพี่อ่ะรูดบัตรนะครับได้เลยนะหนึ่งหนึ่งหกจุดแปดสามนะครับขอบคุณที่ใช้บริการนะครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวจะดูความเรียบร้อยอันนี้คือภายในเมืองของเรานะครับไร้คู่แข่งนะฮะเพราะว่าร้านเราเปิดอยู่ร้านเดียวใต้ตึกนี้ <laughs> อันนี้เป็นคลังสินค้าอุ้ยน้องบักเหรอแง่ก็ว่าอยู่ทำไมยืนนะครับอันนี้คือห้องสต็อกของเรานะฮะที่บีมได้ทำการจัดไว้นะครับให้เรียบร้อยนะครับแต่ก็วางของมั่วแหละไม่ได้แยกประเภทนะฮะโอเคตอนนี้ลูกค้าก็พุ่งพล่านเยอะอยู่นะเดี๋ยวเปิดแคชเชียร์รอนะครับสามารถมาคิดเงินได้นะครับถ้าเกิดว่าแคชเชียร์เต็มนะฮะนี่โอ้สวัสดีครับเจ๊วันนี้เป็นไงมาไงบ้างครับผมรู้นะว่าเจ๊อะมาซื้อบ่อยทุกวันมากเลยอะผมจำเจ๊ได้นะเนี่ยเจ๊มาซื้อทุกวันเลยนะฮะน้องคิดไว้ๆหน่อยสิติดอ่ารูดบัตรนะครับได้ครับเจ๊ <laughs> นี่น้องเขาก็เติมสินค้าไปนะครับตอนนี้ร้านเรายัง flow อยู่นะครับไม่ค่อยมีใครบ่นเรื่องราคาแล้วก็เดี๋ยวนะมีคนจะคิดเงินหรือเปล่าเอาวางได้เลยครับพี่วางได้เลยครับวางได้เลยฮะโอ้ยขายดีเหมือนกันนะสปาเกตตี้โอ้โหซื้อเยอะมากเยอะจริงๆแซลมอนรับเงินสดมาครับทอนเก้าสิบเจ็ดเหรียญด้วยกันนะครับผมอ่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับวางได้เลยครับคุณพี่ใส่สูตรใส่เอ่อสูตรใช่ไหมอ่าวางได้เลยครับวางได้เลยฮะโอเครับมาหนึ่งร้อยครับทอนสิบห้ ห้าจุดสามสาม ด้วยกันโอเคสักครู่นะครับวางได้เลยครับคุณพี่เอ้ยน้องสาววางได้เลยจ้าโอเคนะอ่ะห้าสิบเอ็ดเซนนะครับวางได้เลยจ้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ ตอนนี้สี่โมงแล้วนะครับเดี๋ยวสักห้าโมงเดี๋ยวเราจะเปิดไฟนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดตึบนะครับ เดี๋ยวผมเช็คเอ่อพวกราคงราคาหน่อยเดี๋ยวผมจะเพิ่มไฟสักเอ่อสองดวงแล้วกันขอไฟมาติดนะครับพอช่วงดึกนี่เดี๋ยวจะมีความมืดนะในห้องสต็อกเดี๋ยวผมขอไว้ตรงกลางหนึ่งดวงนะจ๊ะแล้วก็ในร้านเราขอ เอ่อตรงไหนดีนะตรงนี้ถึงว่ากลางไหมลูกค้าคิดเงินมาได้ลุงลุงวางวางเลยวางเลย <laughs> วางเลยจ้ามัวแต่ไปเออติดไฟอ่ะรับมาพอดีไม่ต้องทอนนะครับผม ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มเยอะแล้วนะครับห้าโมงแล้วเดี๋ยวบีมเปิดไฟก่อนละกันอ่าตอนนี้ภาพรวมนะฮะในร้านของเราก็คล่องแคล่วมากเลยนะครับกำลัง flow flow ลูกค้าก็หยิบซื้อของกันน้องพนักงานก็คิดเงินไปนะครับแคชเชียร์คิดช้ามากไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ค่อยเพิ่มเงินเดือนให้ละกันนะน้องนะ ทำไมมองอย่างนั้นวะ <laughs> โอเคฮะเจ๊วางได้เลยนะ เจ๊คนนี้ก็ซื้อน้ำแอปเปิลนะครับขายดีอยู่เหมือนกันนะคุณลุงครับวางได้เลยฮะวางได้เลยมาเดี๋ยวผมคิดเงินให้นะครับสักครู่นะใจเย็นๆนะฮะมีเราเนี่ยแหละต้องใจเย็น <laughs> โอเค หนึ่งจุดหนึ่งสอง เซนโอเคครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับแป้งสีส้มเหมือนจะหมดนะเนี่ยมีเติมในสต็อกไหม ไม่งั้นเดี๋ยวเราค่อยซื้อมาเติมพวกนี้เอาวางได้เลยครับลุงโอ้โหซื้อเยอะมากเห็นไหมตอนเย็นๆลูกค้าเขาเริ่มซื้อกันเยอะมากนะครับเอารูดบัตรนะฮะหนึ่งหกสองจุดเจ็ดโอเค วางได้เลยครับเจ๊วางได้เลยจ้า อ่ารูดบัตรเหมือนกันใช่ไหมครับ ห้าสิบจุดศูนย์ห้า ท่านถัดไปเชิญครับโหเบียร์เป็นลังเลยนะลุงแหมแล้วก็ขายถูกด้วยไม่ค่อยแพง โอเคเดี๋ยวไปดูราคาดิมันถูกขนาดนี้เหรออ่ะรับมาพอดีนะครับไม่ต้องทอนแล้วกันนะฮะ น้องเบียร์โอเคประมาณนี้เมื่อกี้ใครเขาบ่นอะไรแพง แพงตรงไหนราคาปกติมารอคิดตังค์เลยนะฮะวางได้เลยครับน้องสาวโอ้โหซื้อเยอะผมชอบเราจะได้ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยเงินทองกันไปอีกนะฮะวางอุ้ยเดี๋ยวกดไม่โดนเอ้ยมารับเงินสดมาครับทอนแปดสิบเซนด้วยกันนะครับไม่เจอสปาเกตตี้เอ้ยสปาเกตตี้หมดเหรออุ้ยขายดีจัดจนหมด เดี๋ยวนะเติมได้เติมได้เติมได้สปาเกตตีสปาเกตตีสักครู่นะครับลูกค้าแป๊บหนึ่งนะฮะวางได้เลยครับวางได้เลยฮะสักครู่นะครับรูดบัตรใช่ไหมฮะสี่สิบหกจุดเออ สี่หกจุดเก้าแปดนะครับผมสักครู่นะเออสปาเกตตี้สปาเกตตี้เอออยู่ไหนนะสปาเกตตี้สปาเกตตี้สปาเกตตี้ โอ้ยหาไม่เจอ อ๋อเนี่ยสปาเกตตี้หมดเอามาสามห่อแล้วกันสามห่อเดี๋ยวยังไม่ได้สั่ง เอาเอามันไม่ทันแล้วอ่ะสามทุ่มแล้วเดี๋ยวผมดูลูกค้าก่อนครับตอนนี้เวลาสามทุ่มแล้วนะครับร้านปิดแล้วนะครับแต่ว่าระบบยังไม่ปิดนะครับลูกค้าก็สามารถเดินเข้ามาซื้อของก็ได้อยู่นะครับเหมือนว่าไข่สิบสองแพ็คจะหมดนะไม่ได้เติมไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเติมเพิ่มนะฮะตอนนี้ลูกค้าก็เดินไปเดินมาอยู่แต่สปาเกตตี้เนี่ยสั่งไม่ทันขออภัยนะคุณลุง จะคิดเงินก็วางได้เลยนะฮะตอนนี้ อ่าลูกค้าก็ยังมีเข้าร้านกันมาอยู่นะครับระบบยังไม่เปิดไม่ปิดนะฮะ นี่ครับอันนี้คือบรรยากาศภายนอกร้านตอนกลางคืนนะฮะร้านเราก็แสงไฟเด่นมากๆเลยตอนนี้ก็ร้านปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอพนักงานคิดเงินให้ครบคนนะฮะลูกค้ายังเลือกซื้อกันได้อยู่เรื่อยๆนะครับผม โอเคคุณลุงคนนี้ก็ซื้อน้ำนะครับคุณป้ากำลังคิดเงินอยู่ขอบคุณนะครับคุณป้าที่มาอุดหนุนร้านเรานะร้านผมก็เปิดมาหลายเดือนแล้วละฮะ <laughs> หลายเดือนในเกมนะแคชเชียร์นี้ยังว่างอยู่นะครับวางได้นะอะไรอะไข่แพ็คไม่มีเอ้าไข่แพ็คสิบสองแพงเกินไปอ้อนี่ก็แต่งโอเคเฮ้ยคิดเงินเหรอครับได้เลยฮะวางได้เลยครับลุงวางได้เลยฮะร้านปิดแล้วแต่แบบว่าลูกค้ายังแบบซื้อกันอยู่อ่ะเป็นไงเป็นไง ขายดิบขายดีขายดิบขายดีเหลือลูกค้าสองท่านฝั่งนี้นะครับน้องทำไมไม่คิดกับพี่ข้างหลังคนนี้ล่ะเนี่ยยังเหลือเนี่ยแคชเชียร์ที่สองเนี่ย <laughs> แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับว่าอยากจะคิดกับแคชเชียร์คนไหนนะครับคนนี้เขาอาจจะหล่อกว่าก็ได้นะ <laughs> อุ้ยเนยถั่วก็หมดนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเติมนะครับเบียร์ถังนี่ขายดีมากวอดก้าก็เดี๋ยวสั่งมาสักลังพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมเช็ค ตู้ต่างๆก่อนนะฮะน้ำยาล้างจานก็พออุ้ยใครเดินผ่านน้อง มันเดินผ่านพี่ได้ไงอันนี้ไข่แพ็คเดินอีกแก มันเดินทะลุเราไง โอเคตอนนี้ก็คิดเงินเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปิดยอดวันนี้กันนะฮะมา ผมเปิดร้านมาวันนี้เป็นวันที่เก้าสิบหกแล้วว่ะ <laughs> เปิดมานานแล้วนะครับลูกค้าที่พึงพอใจสี่สิบหกไม่เจอสินค้าที่อยากได้หนึ่งสินค้าแพงเกินไปสิบเอ็ดคน ก็แต้มร้านค้ามีสี่ร้อยสิบหกนะครับรายรับวันนี้ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ต้นทุนโอ้เมื่อเช้าสั่งของไป สามพันหนึ่งร้อย เลยนะ <laughs> กำไรได้มา หนึ่งพันสามร้อย ก็ก็โอเคอยู่อ่าวันนี้น้ำยาทำความสะอาดกับมายองเนสราคาขึ้นนะฮะน้ำยาทำความสะอาดจะเป็นอันนี้โอ้ก็ขึ้นเยอะอยู่งั้นบีมขอสัก สามจุดเจ็ดห้า ได้ไหมอืม แล้วก็มายองเนสใช่ไหมฮะ มายองเนสราคาตกนะเนี่ยอ่า สิบจุดสามห้า น่าจะโอเคอยู่น่าจะได้นะครับของก็ ขึ้นมีสองอย่างเหรอเดี๋ยวเช็คในคอมอีกทีนึงว่า มีอะไรขึ้นลงอีกไหมนะบางทีมันอาจจะตกหล่นนะ โอเคแล้วก็มาเช็คอีกรอบหนึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะเติมนั้นก็จะมีเนยถั่วน้ำตาลทรายแล้วก็นมหกแพ็คคงเอามาหนึ่งได้นะฮะมันฝรั่งกับทิชชู่แล้วก็ไก่เนี่ยก็เติมทุกวันอยู่แล้วโอ้ อันนี้สปาเกตตี้โอเคใช่เดี๋ยวจะเติมนะครับมักสปาเกตตี้มักกะโรนีมันบดโอเคสปาเกตตี้มักกะโรนีมันบดสปาเกตตี้เรามาใส่แล้วเนาะมันบดเอามาสองแล้วกันนะครับ แล้วก็เอ่อสปาเกตตี้เอามาแล้วเหลือมักกะโรนีใช่ไหม มักกะโรนีเอามาสองแล้วกันนะครับผมแล้วก็เนยถั่ว เนยถั่วอยู่ไหนจ้าเนยถั่วเนยถั่วเอามา สองก่อนละกันนะครับผมแล้วก็ไข่แพ็คสิบสองนะฮะมันมี shelf หนึ่งที่มันเหลือ นะครับมันว่างอยู่นะฮะเพราะว่าผมจัดแบบว่าไข่สองมีสองฝั่งนะครับเนี่ยไข่สิบสองวางไว้สองที่สี่เลยนี่หว่านะตอนนี้ได้หนึ่ง สองนะครับเป็นสี่นะฮะ ตอนนี้สปาเกตตี้โอเควอดก้าเอามาเบียร์เนี่ยตระกูลเบียร์ขนมปังขนมปังจิ๋ว ขนมปังจิ๋วเล่โอเค เดี๋ยวเราสั่งของกันให้แบบว่าสต็อกไว้นะครับ อันนี้มาลังหนึ่งก่อนละกัน ถังใหญ่เอามาสองนะฮะวอดก้าเอามาหนึ่งก่อนละกันนะครับมันฝรั่งเอามาหนึ่งห่อ อ่าบาร์บีคิวด้วยบาร์บีคิวด้วย โอเค ขนมปังแซนด์วิชจิ๋วเอามาสองพริกเอามาหนึ่งแล้วกันไอซิ่งเอามาหนึ่งนะสำรองไว้โอ้โหใช้งบเยอะมากเพราะว่าลังหนึ่งมันก็แพงอะนะ ลังหนึ่งก็แพงมากนะฮะ น้ำตาลทรายสู้ๆนมแพ็คหกแป้งส้มโอเคเดี๋ยวผมเช็คขนมก่อนลูกอมก็หมดนะ ลูกอมเติมได้ธัญพืชสีขาวเติมได้นะฮะน้ำมันมะกอกแล้วก็พวกชาเขียวนะครับ ได้ได้ได้แล้วก็ชีสสีฟ้าก็จะหมดใช่ปะกลาแตงหอยเชลล์แล้วก็อันนี้อะไรนะซูชิชุดเล็กเหรอ เออวันนี้อาจจะต้องสั่งซูชิชุดเล็กนะครับทูน่าแล้วก็ฮูมูส โอเคประมาณนี้ ก็เยอะอยู่นะ ใช้งบในการเติมสินค้านะครับ ก็จะมีอะไรนะชาเขียวเอาฮูมูสมาหนึ่งก่อนแล้วกัน ฮูมูสแล้วก็เอาเป็น กลาแตงอยู่ไหนฮะกลาแตง เอาซูชิชุดเล็กมากลาแตงหอยเอามาหนึ่งนะครับผม ลูกอมเอามาสองละกันครับเค้กจิ๋วเอามาสองประมาณนี้นะครับวันนี้ใช้งบเติมก็ น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะเอาของมาใส่ไว้ในสต็อกนะครับให้น้องๆเขาเอ้ยบั๊กเหรอน้อง บั๊กได้ไง เดี๋ยวต้องขยับของอ่ะบางทีป้ายมันซ้ำเนาะน้องเขาเลยบั๊กนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็มาเบียร์พี่ฝากเติมด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวเราเอาของเข้ามาในสต็อกให้น้องๆเขาไปไปเติมก่อนนะทำไมน้องไม่ช่วยพี่ยกเข้าร้านวะ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะเราเป็น ซี อี โอ เราก็ต้องเออทำได้ทุกอย่างนะฮะ แต่ว่าในสต็อกผมไม่ได้เรียงนะครับก็เอาเข้ามาจับยัดใส่ให้หมดนี่แหละให้น้องเขาเข้าไปเติมกันเองนะฮะเราจะได้เปิดร้านวันนี้สักทีหนึ่งเนาะของในของในร้านยิ่งเยอะก็ยิ่งแบบนานนิดนึงนะครับตอนจัดร้านตอนเช้าก็รอแป๊บนึงนะครับลูกค้าที่กำลังจะแบบว่าจะเข้ามาซื้อของกันนะครับในเช้านี้รอสักครู่เอ้ยสักครู่หนึ่ง น้ำตาลสู้ๆเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะฮะเดินเดี๋ยวขอเอาสักกล่องหนึ่งมา <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องหยิบไม่ต้องเลือกเพราะว่าเหมือนกันหมด เดี๋ยวก็เดินมา เอาวางนะครับเอาใส่ในสต็อกใส่ในสต็อกไว้ หยิบใส่ในสต็อกลูกอมไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน นะฮะ อยู่ใกล้ถังขยะระวังคลิกไปโดนถังขยะ <laughs> ผมเคยคลิกโดนแล้วเออลืมสั่งไก่แล้วก็ทิชชู่แล้วก็มันฝรั่งเนาะทูน่าไว้ตรงนี้นะครับไว้ตรงนี้เลยอันนี้เป็นซูชิเอ่อชุดเล็กปะเออเพราะว่าหมดนะครับลังแพงเหมือนกันนะซูชิชุดเล็กอะ แล้วก็เลบาร์บีคิวไว้ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นวอดก้าวอดก้าไว้ข้างล่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นขนมปังขนมปังก้อนเล็กนะครับขนมปังก้อนเล็กฝากไว้นี่ก่อนแล้วกัน <laughs> ฝากไว้ก่อน อันนี้ไข่สิบสองเหรอ ไข่สิบสองฝากไว้นี่นะครับ ฝากเติมด้วยนะน้องๆ อะไรเติมได้เติมให้พี่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะฮะ เดี๋ยวเอ้ยล่วงล่วงไงฮะ ล่วงมาแล้ว ขนส่งเจ้าไหนเนี่ยโอ้ย มันทำของผมร่วงอีกแล้วอะตลอดเลย ตลอด อุ้ยอย่าฉันรู้นะว่าใครส่งของมาอย่างนี้ แต่เมื่อกี้ผมเห็นว่ากล่องมันร่วงมาจากบนฟ้านะครับทุกคน <laughs> อุ้ยทิชชู่ยังมีพอพอมีโอ้โหทิชชู่มีเยอะอยู่นี่หว่าแต่ไม่เป็นไรครับ เกินดีกว่าขาดนะฮะ เอ้ยซื้อมาเยอะเกิน ดีดีดีทิชชู่แบบมีเยอะมากอะทิชชู่กับไก่ก็ก็สต็อกไว้เยอะอยู่ครับ <laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่ โอเค อะไรเติมได้เติมให้พี่ด้วยนะฮะ อะไรเติมได้เติมนะครับ อะไรยังมาเติมไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะจ๊ะ อ่ะน้องเขายืนนิ่งแล้วครับ เพราะว่าไม่เหลืออะไรให้เติมแล้ว ดีเดี๋ยว เดี๋ยวรอเปิดร้านได้เลย เดี๋ยวเปิดร้านได้เลย ในวันนี้ อ่าเราก็จัดสต็อกกันให้เรียบร้อย อันนี้ช็อกโกแลตแท่งนะฮะ วางไว้ โอเค เติมได้ใช่ไหมน้อง โอเคครับ เดี๋ยวผมเช็คความเรียบร้อยก่อนนะฮะ ในสต็อก เออ ไข่สิบสองเหลืออันนี้ที่หนึ่งอ่ะ เหลือนี้ที่หนึ่ง กาแฟดำยังพอมีอยู่ยังไม่เติม อันนี้มันหายไปช่องหนึ่งเลยอ่ะ มันขัดใจว่ะ ผมต้องซื้อเข้ามาใส่ ไข่สิบสองใช่ไหมจ๊ะ ไข่สิบสอง เอามาสองแล้วกัน โอเค ไข่สิบสอง ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมเช็คราคาที่มันขึ้นกันนะ เราปรับแล้วเรียบร้อยเนาะ เราปรับราคาแล้ว ก็จะมีน้ำยาทำความสะอาดที่ราคาขึ้นมานะครับ ราคา โอเค เปิดร้านกันได้เลย โอเพน เรียบร้อย ลูกค้าครับจะเดินผ่านหน้าร้านไปดิ เข้า เจ๊เจ๊เจ๊ครับร้านเปิดแล้ว ร้านเปิดแล้วนะ ไม่เดินเข้าหน่อยเหรอฮะ เปิดแล้วแต่ผมขึ้นมาบน อ้าว อ้าว <laughs> ขึ้นได้เหรอ ผมขึ้นมาทำไม เอาเอาล่ะ มุมนี้ เข้าเลยเจ๊ และลูกค้าคนแรกก็คือน้องเสื้อดำคนนี้ กระโดดขึ้นไปได้ป่าวะ <laughs> ยินดีต้อนรับนะครับ ตอนนี้เป็นเช้าวันใหม่นะครับ ที่แสงสวยสดงดงามนะครับผม ลูกค้าท่านที่สองคือใคร ผมจะรอดักเขาหน้าประตู อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ลูกค้าท่านที่สองเข้ามาแล้วกริ๊งกริ๊งคนที่สามกริ๊งกริ๊งเย้ เร่เข้ามาครับเร่เข้ามาคนลุงเข้ามาเลยว้าวเข้ามาเลยครับผมเช้าเช้าลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สวัสดีครับเจ๊เออสวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คุณลุงครับเลือกหยิบได้เลยนะครับ อะไรแพงอะไรถูกบอกผมได้นะฮะ หรือว่าขาดอะไรบอกได้เลยนะครับ ผมเป็นเจ้าของร้านนี้นะฮะ ผมเป็น ซี อี โอ ของร้านนี้ บอกผมได้ทุกอย่างเลย ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนะฮะ โอเค ขอบคุณมากนะครับน้องสาวที่แวะเข้ามาร้านพี่นะฮะ <laughs> ลูกค้าก็เริ่มเยอะแล้วนะ สิบโมงเช้านะครับกำลังโฟลว์ไปเรื่อยๆนะครับ ร้านเรา อุ๊ย เอาน้องมาเติมอะไรตรงนี้เนี่ย อ พี่ยืนอยู่ก็มาเติมแทรก <laughs> พี่คนนี้เขาใส่ชุดเดียวกันเลยวะหน้าเหมือนกันด้วยนะเนี่ยสวัสดีครับลุงยินดีต้อนรับครับเจ๊สบู่ล้างมือแพงเกินไปจริงเหรอ โอ้ผมลดให้ก็ได้มันไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกลุงคนอื่นเขาไม่เห็นบ่นเลย สักหน่อยไหมสักโบกไหมสักโบกไหมคิดเงินวางได้เลยครับวางได้เลยครับเดี๋ยวน้องพนักงานแคชเชียร์คิดให้นะครับไอ้หนุ่มคิดเร็วๆหน่อยเซ่ได้ฮะเถ้าแก่บอกให้คิดเร็วๆกว่านี้ผมกำลังพยายามอยู่แล้วฮะเดี๋ยวเถ้าแก่มาช่วย <laughs> เดี๋ยวมาช่วยคิดเงินด้วยแล้วกันวางได้เลยนะครับแคชเชียร์อันที่สี่เปิดแล้วนะครับร้านเรามีสี่แคชเชียร์ด้วยกันนะครับบีมก็เราเป็นเจ้าของร้านนะบีมก็มาช่วยน้องเขาคิดด้วยแล้วกันนะครับผมเจ๊วางได้เลยนะครับถ้าเกิดจะคิดเงินนะเนยแพงเกินไปเหรอเดี๋ยวนะผมเห็นอยู่มันแพงจริงเหรอคุณพี่อู้ลดให้ก็ได้เอา สองจุดเก้าเก้า แล้วกันนะนี่คือถือว่าลดให้คนกันเองแล้วนะ <laughs> วางได้เลยครับลุงอ่าวางได้เลยครับอืมขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนร้านเรานะฮะทอน หนึ่งจุดหกสอง นะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะฮะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับโอ้น้องยังคิดไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย ไอ้จอน โอ้โหสู้ในเจฟไม่ได้เลยเนี่ยดูในเจฟเขานี่ดูเป็นไง ช้าเหมือนกันเป๊ะโอ้โหแล้วพี่จุ๋มเป็นไงพี่จุ๋มยังยืนเฉยๆนะครับคิดเงินด้วยจุ๋ม โอเคอ้าว อ้าวอย่าบอกนะลูกค้าเขามาต่อแถวคิดเครื่องแรกกันอะ แล้วก็คือยืนจุ่มกันเลยอ้าว ยืนจุ่มหน้าพี่จุ๋ม คิดดีๆนะจ๊ะ <laughs> ในจอนคิดให้ไวเหมือนพี่เจฟเขานู่น นี่ดูตัวอย่างพี่จุ๋มเขานี่เออนี่ดูดูดูเดี๋ยวพี่บีมอยู่ตรงนี้ <laughs> วางได้เลยนะครับจะคิดเงินฝั่งนี้นะครับแคชเชียร์ยังว่างอยู่นะครับทำไมเขาเป็นโรคอะไรไม่คิดแคชเชียร์ที่มันว่างเนี่ย ผมก็รอคิดอยู่หรือว่าไม่มีใครอยากจะคิดเงินกับ ซี อี โอ อ่ะ หรือว่าเขากลัวคิดไปไกลแม่คิดเงินดิ โอ้ไก่ก็ขายดีนะครับขายดิบขายดีนะครับตอนนี้พนักงานเรามีสามคนนะครับคือบีมต้องเอ่ออัพสต็อกแล้วก็เพิ่ม shelf ในสต็อกนะครับถึงจะจ้างพนักงานเติมสินค้าคนสุดท้ายได้นะตอนนี้ก็เอ่อเหลือเวลห้าสิบนะครับได้แคชเชียร์อีกคนหนึ่งแล้วก็ต้องคิดเงินเสร็จ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนว้าวอันนี้ต้องต้องเพิ่มอ่ะต้องเพิ่มชั้นในสต็อกนะมา ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วนะครับผมรออยู่นะฮะผมอยากจะคิดเงินนะฮะมาช่วยคิดตรงนี้หน่อยนะแอปเปิลแพงกันไปเหรอพี่มันแพงตรงไหนแล้ว อุ้ย ลดให้อ่ะ สองจุดหกห้า แล้วกันมา นมก็ใกล้ร่อยหรอจะหมดแล้วเหมือนกันนะฮะตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มเยอะนะครับทิชชู่ขาดตลาดไปเนี่ย มีน้องบักหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คสต็อกก่อนนะครับขนมปังอยู่ทิชชู่เหลือเยอะเอาเฮ้ยเป็นคิดเงินเหรอลูกค้าหนึ่งโอ้กระโดดมาอืมมาทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจมาเลยเออเออโอ้โหซื้อเยอะมากพี่ผมชอบเลยนะเนี่ยอ่ะบัตรเครดิตรูดมาหนึ่งแสามห้าจุดศูนย์สอง ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ โอกาสหน้าเชิญร้านอื่น เอ้ย เชิญร้านเรานี่แหละฮะ น้ำแพงเกินไปสำหรับฉัน เดี๋ยวได้ติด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  จริงเหรอ แป๊บนึงครับเจ๊ มันแพงตรงไหนนะราคามันเป็นมิจฉาชีพ เป็นมิตรขนาดนี้แล้วนะ เฮ้ย เหมือนร้านเริ่มมืดครับ มันมืดแล้ว บัตรเครดิตรูดนะครับ ห้าแปดจุดห้าสาม อะไรนะ แปดศูนย์ โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับเจ๊ โอเค วางได้เลยนะครับ วางได้เลยฮะ คุณพี่เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะขอไปเปิดไฟก่อนได้ไหม มันร้านเริ่มมืดแล้ว รูดบัตรนะครับ หนึ่งสามสามจุดสามห้า โอเค โอกาสหน้าเชิญใหม่นะเจ๊ แป๊บนึงนะ เอ้ย ร้านมืดแล้ว มันมืดเติบ มันมืดเติบ มันมืดเติบแล้วเด้อ รูดบัตรกันหมดเลยวะเฮ้ย แปดสิบเก้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่ใช้บริการร้านเรานะฮะ วางได้เลยครับลุง โอ้โห รูดบัตรกันหมดนี่นา แป๊บนึงนะ ตอนนี้เริ่มมืดตึบหน้ามืดกันหมดแล้ว ลูกค้าสักครู่นะครับลุง <laughs> เฮ้ย รูดบัตรกันหมดจริงๆวะ หลายคนติดต่อกันแล้ว เอ้ย ลืมใส่จุดนะฮะ เดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อนมันมืดแล้วดูร้าน <laughs> มืดมาก เออ เปิดไฟตรงนี้โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาคิดเงินกันต่อได้เลยนะครับ ผมวิ่งปรู๊ดไปเปิดไฟมา <laughs> ตอนนี้บรรยากาศภายในร้านเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ลูกค้าก็เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้พุ่งพล่านอะไรขนาดนั้นนะ ลูกค้าหลายๆท่านก็น่าจะซื้อของที่ราคาเยอะหรือไม่ก็หลายรายการเนาะ ทำให้ยอดขายเราปังปังปุริเย่ขึ้นไปอีกนะฮะ นี่ซื้อเลยครับผมนี่พิซซ่ามาใหม่นะครับผม สวัสดีครับคุณลุง มาเดี๋ยวมาคิดเงินช่องนี้ได้นะ ผมเปิดไว้แล้วนะครับ มาจอดตรงนี้ได้ เอ้ยนมหมดแล้วจริงๆด้วย นมเรามีแค่ช่องเดียวเนาะ เออ น้ำเปล่าเรามีสองช่องไง แล้วก็พวกวงพวกเบียร์นะครับ ก็มีเยอะอยู่เลยไม่ค่อยได้เติมนะ วางได้เลยนะครับ จะคิดเงินน่ะ มา มาผมรอคิดแล้ว อื้อหือ ซื้อเยอะมากครับลุง ตอนนี้ใกล้ปิดร้านนะครับ ใกล้สามทุ่มแล้วนะฮะ อ่า รับบัตรมานะครับ ผม สองแปดหกห้า นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับลุง คุณยาย คุณยายมายังไงเนี่ย ขอบคุณนะครับ ที่มาอุดหนุนร้านเรานะฮะ รูดบัตรเหรอครับ ได้เลยฮะ หนึ่งสองจุดเก้าเจ็ด โอเค ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ เนยก็ยังแพง น้ำก็แพง ผมลดราคาน้ำให้ก็ได้ โอ้ สามจุด เอาเป็น สามจุดเก้าห้า แล้วกันนะ ไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกนะ ก็ซื้อได้แหละ มันไม่เวอร์อะ ป้าเดี๋ยวเวอร์ อันนี้แป้งจะหมดว่ะ ขายดี นมก็ขายดีนะครับ โอเค ตอนนี้ร้านเราปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ สามทุ่มนะครับ แต่ก็ยังมีลูกค้าเดินเข้ามาไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียว ก็ยังเข้ากันมาได้อยู่นะครับ ระบบเรายังเปิดอยู่นะฮะ ยังไม่ปิดระบบนะฮะ เลือกซื้อกันได้เลยตามสบายครับลูกค้า ตอนนี้ก็เรื่อยๆนะครับ เหลือประมาณ สิบ คนได้ในร้านนะครับ ก็ยังคิดเงินกันอยู่นะครับน้องๆ แคชเชียร์ยังว่างนะครับ ถ้าเกิดว่า เออ เดี๋ยวผมปิดแคชเชียร์เลยแล้วกัน มาดูแลความเรียบร้อยแล้ว นะครับ เพราะร้านปิดแล้วนะครับ น้องเขากำลัง จ่ายเงินคิดเงินกันอยู่นะ ดีขึ้นไหม เออ คิดไวก็คิดเป็นนี่ ดูอย่างพี่เจฟเขานี่ ดูพี่เจฟเขาเซียน พี่เจฟคือพนักงานคนแรกนะครับ ที่เข้ามาในร้านนะฮะ แล้วก็ต่อมาด้วยพี่จุ๋ม นะฮะ พี่จุ๋มก็พนักงานคนที่สองนะครับ ที่มาคิดเงินให้กับเรา ส่วนน้องจอนเนี่ย คนที่สาม และน้องบีม น้องบีมต้องเป็นคนคิดเงินคนแรกดิ น้องบีมอยู่นี่ฮะ โอเคตอนนี้ก็เหลือคิดเงินให้เสร็จนะครับ เจ๊ครับเป็นไงบ้างอย่าบอกนะว่า ล่อเบียร์เลยอะ <laughs> ซื้ออะไรอีกเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าจะเดินออกหน้าร้านไปซะแล้ว กลัวจะเป็นโจรนะสิต่อแถวนะครับผม พี่จุ๋ม รีบกลับบ้านนะรีบคิดรีบกลับบ้านนะครับคิดเงินเสร็จจะได้กลับบ้านกัน พี่เจฟด้วยพี่เจฟ โอเคเก่งมากเก่งมากโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับติดติดธัญพืชสีขาวหมด <laughs> หมดเกลี้ยงเลยอะโอเคครับน้องจอนคนสุดท้ายแล้วฮะน้องจอนคิดเงินคนสุดท้ายแล้วเรียบร้อยโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับคุณป้านมหมดเหรอเอ๊ เดี๋ยวค่อยเติมให้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ปิดยอดกันได้เลยนะฮะน้องเดี๋ยวค่อยเติมสินค้าใหม่วันพรุ่งนี้นะจ๊ะ วันนี้วันที่เก้าสิบเจ็ดแล้วนะฮะลูกค้าพึงพอใจสามสิบเก้าไม่เจอสินค้าห้าคนสินค้าแพงกันไปสิบห้าเลยเหรอ วันนี้กำไร สองพันหนึ่ง นะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับโอ้โหวันนี้เนยปูอัดพาสต้าธัญพืชราคาขึ้นนะฮะก็โอ้โหสนุกสนานจริงๆนะเกมนี้บีมก็ไลฟ์สดอยู่ในต่อต่อเนาะก็ในเดือนนี้บีมกลับเข้า กรมแล้วนะครับเพื่อนๆที่ รอบีมอยู่ต้องเจอกันเดือนหน้านะครับถ้าเกิดว่าเดือนหน้าได้ลาก็กลับมาเจอกันนะครับบีมก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับปกติบีมก็ไลฟ์ The Sims 2 นะช่วงที่แบบว่าได้ ลาเดือนนะครับเป็นการลาเดือนเว้นเดือนเนาะก็ได้ลาเดือนพฤษภา ก็ต้องกลับไปอยู่ในค่ายเดือนมิถุนายนนะครับเมื่อเดือนเมษาบีมก็กลับเข้าไปอยู่ในค่ายนะครับเดือนมีนาก็คืออยู่บ้าน นะครับเดือนพฤษภาก็ได้อยู่บ้านก็เป็นเว้นไปครับเว้นเว้นเดือนเว้นเดือนไปบีมปลดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็ ใกล้แล้วครับเหลืออีกอ่าตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วก็บีมก็อดทนนะครับก็ อยากจะกลับมาเล่นเกมให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันแล้วใครมาชนผมเนี่ยอืม นะครับก็รอบีมอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวไม่เจอกันนะ บีมก็ลงคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเผื่อเพื่อนๆคิดถึงเกมนี้กันนะครับก็ บีมคิดถึงทุกๆคนนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันเดือนหน้านะครับถ้าถ้าได้ได้กลับมานะก็ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคิดถึงทุกคนนะครับผมเดี๋ยวไว้มาเจอกันเดี๋ยวเรามาขายของกันต่อนะ